เอาละในที่สุด เราก็มาถึงสถานที่แห่งนี้ สถานที่ที่เราไม่รู้จัก และเราจะรู้ได้ไงว่าที่นี่มันที่ไหน อย่าบอกนะว่า เราหลงป่าเหรอ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเล่น Genshin Impact กันอีกแล้ว แต่วันนี้เราจะมาล่าบอสกันนะครับผม ซึ่งบอสที่เราพูดถึงก็จะเป็นบอสระดับโหดนะครับผม ก็จะเป็นบอสที่มีระยะเวลาในการเกิดทั้งหมด เจ็ด วันนะครับผม จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน เป็นบอสที่ไม่ใช่บอสปกตินะ บอสธาตุปกติที่เราล่าล่ากันนะ ผมก็จะเป็นบอสที่ไม่ใช้เวลาการเกิดเท่าไหร่นะครับผม ก็จะแป๊บเดียวก็จะเกิดนะครับผม ซึ่งบอสที่เราจะล่าวันนี้ก็จะเป็นบอสหมาป่ากับบอสมังกรนะครับผม เขาก็จะเกิดทุกๆเจ็ดวันนะ ถ้าเป็นบอสหมาป่าก็จะมี cooldown เจ็ดวัน ก็จะเกิดวันจันทร์นั่นแหละ ถ้าเราล่า ถ้าเราล่าวันจันทร์เราก็จะเกิด มันก็จะเกิดวันจันทร์พร้อมกับมังกรนะ แนะนำให้ล่าพร้อมกับมังกรนะ เก็บ cooldown ไว้ เพราะว่ามังกรจะไม่มีนับ cooldown นะ มังกรจะเป็นวันจันทร์นะครับผม จะรีทุกๆวันจันทร์นะ ถ้าเราล่าวันอาทิตย์วันจันทร์มันก็รีอะไรประมาณนี้นะครับผม แนะนำให้ล่าหมาป่ากับมังกรพร้อมกันนะ หรือไม่ก็เหลื่อมไว้วันหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเรซินเราอาจจะไม่พอนะครับผมในการปลดล็อกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเติมเลือดกันก่อนเลยอันดับแรก เพื่อที่จะลงไปล่าหมาป่าก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ตัวนี้ยังไม่เต็ม อันนี้ใช้กับดีลุกสักหน่อย อ่ะเพิ่มพลังโจมตีเข้าไป เพิ่มพลังโจมตีอันนี้ด้วย โอเค ปาร์ตี้ของเรานะครับผมก็จะเป็นดีลุกนะครับผม ลาซอ แล้วก็เซียงหลิง แล้วก็ลิซ่านะครับผม เป็นไฟน้ำแข็งนะ ไอ้ไม่ใช่เป็นไฟน้ำแข็ง หมาป่าน่ะ เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผม ทีมของเราก็จะเป็นไฟสายฟ้านะครับผม ถ้าบอสรีแล้วก็จะมีดาบปักอย่างนี้นะ วิธีการดูก็จะดูได้จากการเข้าไปหน้าบอสแล้วก็ดูเวลาข้างล่างนะ เวลา cooldown ของบอสเกิดจะอยู่ล่างสุดนะผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าตัวบอสหมาป่าเนี่ยมัน drop อะไรให้เราได้มั่งนะครับผม ก็จะมี สามร้อย อี เอ็กซ์ พี นะผมใช้ หกสิบ เรซินเลยทีเดียว แล้วก็เงิน friendship อันนี้ก็เฉพาะโหมดเพื่อนน่าจะโหมดให้เพื่อนมาล่าด้วยนะครับผมก็จะได้เป็นเศษผลึกธาตุน้ำธาตุน้ำหรือธาตุลมธาตุน้ำธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟนะผมสามธาตุนะผมอีกสองธาตุก็จะไปอยู่กับมังกรนะ ก็จะมีของที่ drop เฉพาะตัวหมาป่าก็จะเป็นเล็บ อันนี้น่าจะเป็นกระดูกนะ แล้วก็หางนะครับผมขนหาง โอเคสามอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เป็นเซต Berserker นะครับผม กับเซต Regency เซตไอ้นี่เซต Exile นะผมนี่เซตเป็น Instructor นะผมแล้วก็ของดีเลยก็จะเป็นเซต Gladiator นะกับเซต Wanderer นะสองเซตสองเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่ นิยมใส่กันมากนะผมเซต Gladiator ก็จะเป็นเหมาะกับตัวดาบดาบใหญ่แล้วก็อาวุธยาวแล้วก็หรือหอกนั่นเองแล้วก็เซต Wanderer ก็จะเป็นสายเวทกับธนูนะก็ถ้าใคร มา drop ได้ครบเซตก็ จะโชคดีมากๆเลยนะผมสีทองนะนี่มีโอกาส drop ได้สีทองด้วยแล้ว สุดท้ายก็จะเป็น เศษอาวุธนะครับผมเอาไว้สร้างอาวุธ แต่ละชนิดเมื่อเรา drop มาได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสู้กับเจ้าหมาป่ากันเลยนักเดินทางเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกฝนหรือยัง ยังไม่พร้อมอ่ะแล้วออกมาทำไมถ้าบอกว่ายังไม่พร้อมมันไม่มีให้เลือกด้วยนี่ ต้องสู้สินะในที่สุดข้าก็เจอเจ้าแล้วไอ้หมาป่าน้ำแข็ง ไปเราไปเดินด้วยกันเฮ้ยมันดุมันดุ <laughs> มันดุมันดุ <laughs> นึกว่าจะไม่ตีก่อน อะไรอะไร กระโดดโอเคโอเคมาเริ่มตีละ ถึกแรงจัดๆซึ่งตัวเราก็ถึกอยู่พอสมควรเราตีไม่โดนเลย เดี๋ยวเอาตัวไฟก่อน จริงๆอ่ะถ้าเอาตัวฟิตมาสู้อ่ะมันจะไวกว่านี้ ตัวนักธนูนะ แต่เราไม่ได้ปั้นนักธนู ไม่เป็นไรครับ ติดไฟแล้วเจอโอ้ยเอาธรรมดาแล้วกันไม่ต้องชาร์จเสียเวลา เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไฟก่อน แล้วก็ทำให้ติดไฟนะครับ อือหือโดนจนได้แต่ไม่แรงนะเข้าไม่แรงเพราะว่า <laughs> เราเน้นถึกถึกมากเลยตัวนี้ โอเคติดไฟ ชาร์จก่อนหนึ่งที สายฟ้าก็จะมีผลกับ ตัวนี้มากนะผมเพราะว่าเป็นธาตุน้ำแข็ง เราต้องใช้ skill ก่อน ฮึบ กำลังจะครึ่งหลอดแล้วนะตัวนี้ก็จะมีสอง phase นะเดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นอีก phase หนึ่งด้วย โอ้ยจะตาย โอเคโอเคโอเคกด ulti อย่างเดียว ปล่อยคูมะ กด ulti เซียงหลิงกด ulti ดีลูก มันไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อมันวิ่งละอ่าจังหวะที่มันวิ่งอย่างนี้นะครับผมเราต้องคอยหลบเนี่ยถ้ามันหยุดแล้วเราก็ต้องหลบเพราะว่ามันจะพุ่งมาหาเรา อือหลบหลบ ถ้ามีตัวธนูก็จะยิงได้เลยนะยิงหนักหน้ามัน อ่ะหยุดละหยุดละหยุดละเตรียมตัวหนีโอเค เอาวิ่งอีกต่อ <laughs> วิ่งต่อ หยุดยังหยุดแล้วหยุดแล้วกระโดดอืมโอเคจะวิ่งสามทีนะ โอเคเขาจะเปลี่ยนร่างแล้วครับ บัฟเพิ่มพลังเปลี่ยนร่างกลายเป็นหมาสีฟ้า แล้วก็จะออก skill ไวขึ้นนะ ก็จะมี skill น้ำแข็งตกใส่หัวด้วย เราต้องหลบ โอ้ยโดนหวด ช็อตก่อนช็อตก่อนหนึ่งที เดี๋ยวเราจะเก็บ ulti ตัวดีลูกก่อน ตอนนี้กับวิกฤตมาก ulti ไปกิน เดี๋ยวขอใส่ เพิ่มเลือดก่อนครับ ใกล้จะตายละเดี๋ยวจะตายก่อน กินไปคนละหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้ยาจะหมดละ โอเคกินให้ตัวนี้แล้วก็อันไหนอีกอันนี้กินได้ กินให้ ลาซอโอเคอิ่ม อิ่มละกินต่อไม่ได้ละมาถึงก็โดนเลยนะ ปึ้ม ช็อตก่อนหนึ่งที
ちょっとビリビリさせない。
โอ้ย วางวางคูมะก่อน แล้วก็ ตบลงพื้นช็อตปึ้มติด overload นะครับผม สถานะ overload ก็จะแรงมากๆ พอจะใช้ skill แล้วกด ulti ก่อนเลย ช็อตนี่ ถ้าใส่ฟ้านี่ก็คือเข้าแรงๆ ไกลละไกลละไกลละเอาหางฟาดมันเลยพี่ลูกพี่เอามาเลยขอตีรัวๆเปิดใช้ stand แล้วตีได้รัวๆครับ เรียบร้อย เดี๋ยวดูก่อนว่าเรซินเราพอหรือเปล่าเราใช้หกสิบนะขาดหนึ่ง เพิ่มเรซินก่อนอ่ะครั้งแรกก็จะเป็นห้าสิบเรซินนะใครที่มีเรซินไม่พอแนะนำให้กดแค่ครั้งแรกก็พอนะเพราะครั้งที่สองก็จะใช้ ร้อยเพชรนะครับผมก็กดแค่ครั้งแรกต่อวันก็พอละจะลงดันหรือลงอะไรถ้าไม่พอกดแค่ครั้งเดียวพอละ คุ้มที่สุดละโอเคใช้หกสิบนะครับผมก็กดไปเลย โอเคได้ Exile Power ไม่มีสีทองเลยนะ ได้เศษ ธาตุดินนะ โอ้โหไม่ได้สีทองเลย สวยจัดจัด ไม่เป็นไรครับผม เอาละครับบอสตัวต่อไปเป็นตัวที่สองนะตัวนี้ก็จะ รีทุกวันจันทร์นะครับผมใครที่ ลงก็ลงก่อนวันจันทร์นะไม่งั้นมันจะรีแล้วมันก็จะต้องรอใหม่อีกจันทร์หนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็สามารถลงได้ระดับสองนะระดับสองก็ ใช้หกสิบเรซินเช่นเดียวกัน ในการปลดล็อกนะครับผมจำนวนครั้งก็จะอยู่ตรงนี้นะผมรีทุกวันจันทร์ตอนตีสี่อ่ะเขาจะบอกไว้ โอกาสที่จะได้รับก็จะมี เอ็กซ์ พี นะผมก็คล้ายๆกันเลยกับหมาป่านะก็จะแต่ก็จะเป็นผลึกธาตุลมแทนแล้วก็ธาตุสายฟ้านะสองอย่าง ธาตุน้ำแข็งด้วยอ่ะสามอย่างให้ไปเลยสามอย่าง แล้วก็จะ drop เหมือนกันนะเซตเหมือนกันเดะทุกอย่างเหมือนกัน สีทองวอร์เดอร์กับกาเดเตอร์นะครับผม โอเคเราท้าทายคนเดียวเลยเรซินไม่พอที่จะใช้งานไม่สามารถรับรางวัล dungeon ได้ต้องการท้าทายต่อเลยอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มเพิ่มตัวเรซินก่อน มา เดี๋ยวเราเข้าไป บวกกับมังกรเลยนะผมใช้เซตเดิมนะใช้ตัวเดิมเลยใช้ ดีลุกลาซอเซียงหลิงแล้วก็ลิซ่านะผมก็เป็นสายฟ้าไฟนะผม สองตัว สองธาตุเท่านั้น ซึ่งใครที่จะจัดทีมแบบไหนก็จัดได้นะผมเพราะว่ามังกรตัวนี้ก็จะเป็นธาตุลมนะแค่อย่าเอาตัวแพ้ทางมาก็พอโอเคบินไปไหนละเจ้ามังกรเจ้าอยู่ไหน มาแล้วครับผม วิธีการตีมังกรก็คือเราต้องตีให้เกาะมันลดหมดก่อนนะครับผมมังกรเขาจะล้มนะเราจะสามารถไปตี ไปตีไอ คอที่อยู่บนหัวมันได้นะคอสีม่วงๆนะครับผม วิธีการหลบ skill ก็ง่ายๆเก็บไอ้นี่สามอันอ่ะเนี่ยเวลาเขาลงมาแล้วเราก็ต้องรีบหวดนะ ตรงนี้เราจะเสียเลือดมากๆเพราะว่า เพราะว่าเขาจะพ่นไฟนะถ้าวางสองมือแล้วเขาจะพ่นลมหายใจสีธาตุลมนะครับผม เนี่ยพอเขาล้มแล้วเราก็จะ ได้ใช้ skill รัวๆนะครับผมเอา เซียงหลิงวางเอ้าเราตก bug ตกลงมาเฉย เสียดาย เสียดาย bug ตกลงมาเปลี่ยนเป็นเซียงหลิงแล้ว bug ตกลงมาเฉยเลยไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ก็สามารถเก็บตรงนี้แล้วลมมันจะเพิ่มขึ้นมาได้แล้วสามารถจูกได้นะผมเขาจะพ่นสองทีนะลมหายใจตรงนี้ โอเค พอเขาเริ่มคำรามแล้ว มันก็จะปล่อยเป็น พื้นแตกๆมานะผมเราจะเสียเลือดเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการ ไอ้นั่นเราก็ต้องย้ายย้ายจุดนะย้ายจุดเพื่อที่จะ ไป ที่ต่อไปนะครับผม ทำให้เราไม่เสียเลือดนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีพื้นแตกนะ เราก็จะได้ ไม่เสียเลือดนะครับผม เปลี่ยนตัวก่อนเดี๋ยวตายครับ เรียบร้อย แล้วตีกรงเล็บเขานะให้มัน เกาะหมดนะครับผม เราจะได้ขึ้นไปตีไอ้ บนนี้ได้ สายฟ้าก็เหมาะนะ ในการโจมตีเจ้าตัวนี้ โอเค ยังไม่ครึ่งหลอดเลย จะตายละ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาต เพิ่มเลือดก่อน เมื่อกี้โดนไป โอ้โห เกือบตายอ่ะ ได้แค่นี้นะ เพิ่มพลังโจมตีด้วยอ่ะ โอเค ถ้าเขาจะ บินโฉบเราก็ต้อง โอเค ถ้า skill นี้ไม่เป็นไร มีปัญหา ไม่มีปัญหา เปลี่ยนตัวละครก่อน โอเค ใช้ ulti ทีเดียวร่วงเลยนะ <laughs> มา ปีนขึ้นไป ตบ แปลงร่าง ใกล้ละ น่าจะล้มรอบหน้าน่าจะตายพอดี โอเค เหลืออีกรอบเดียวนะครับผม เตรียมตัวเขาจะบินโฉบแล้ว ต้องรออย่างนี้ไว้นะ โอ้ยไม่ใช่ดิ ปล่อยไอ้นี่เนี่ยว่ะ โอ้เกือบแล้ว เกือบแล้ว เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นตัวเลือดเต็มๆก่อน ใช้ skill นี้อีกแล้ว ลืมทำอาหารมานะครับผมก็ต้องใช้นี่กินไปก่อน กินไปก่อน ลาซอนี่เป็นตัว damage หลักของเรานะ เราต้อง เขาใช้ skill อันนี้แล้วเราก็ต้องบินหนีไปอีกฝั่งหนึ่งนะ น่าจะต้องบินหนีสองฝั่งเลยล่ะ บินโฉบแล้ว บินโฉบแล้ว ไม่ทัน เอ้ย ทันเว้ย โอ้ กี่อันวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เขาจะโฉบมาหรือยัง โอ้ โฉบ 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 มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีนะ เรามาทางนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวใช้ ulti ของเซียงหลิงนะ เพื่อให้ เป็น damage โดนโฉบอีกแล้ว โฉบอีกแล้ว โฉบบ่อยนะเราเนี่ย ใกล้จะตายแล้วโฉบบ่อย โอ้ย เจ็บ เจ็บ ตีสักหน่อย ไหนๆก็ลงมาละ ตีสักหน่อย วางละ กำลังจะวางมือ ไม่ก็พ่น พ่นไฟ อ่ะ โอเค วางมือใช้ ulti ลิซ่าก่อน ulti เซียงหลิงต่อ โอเค ulti สองอันติด overload นะผม ร่วงเร็วมาก โอเค แล้วก็เอาลาซอมาตีต่อ ฟึบ ฟึบ อัน skill เรียบร้อย ชนะครับผม ก็ไม่ยากนะผมก็พยายามประคองชีวิตตัวเองอย่าให้ตายก็แค่นั้นเอง เราก็จะสามารถสังหารเจ้ามังกรได้นะผมก็จะ ง่ายๆ ใช้ หกสิบ เรซินเหมือนกันเหมือนหมาป่าเลย ก็คือวันหนึ่งถ้ามีเรซินเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมก็สู้สองตัวเนี้ย วันหนึ่งให้มันไปเลย สองตัวเต็มๆ แล้วก็รอรีอีกทีวันจันทร์หน้าเลยนะครับผม โอเค ไม่ได้สีทองนะ ได้กาเดเตอร์สีไอ้นี่มา สีม่วงมาแล้วก็วันเดอร์เลอร์สีม่วงอีกอันหนึ่งแล้วก็ได้เศษ เศษระดับกลางมั้ง อีกสองอันนะครับผม ก็เรียบร้อยนะ กับ Boss สองตัวนะผมหมาป่าหนึ่งตัวกับมังกรอีกหนึ่งตัวนะผมก็วันนี้ก็ ขอจบ การล่า Boss ที่สุดโหด แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันที่ด้านล่างด้วยนะครับผมว่าใครล่าได้กี่นาทีล่าเร็วสุดแค่ไหนนะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ ฟังกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายลาก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ